เขมทัศน์แจ้งแสงครับ จังหวะ
วัดระยะอยู่ขวาค่อนข้างจะเปิดด้วยครับในห้างจังหวะยกมาแล้วครับเดินมาไม่ก่อครับแต่ตั้งเอก ยกมาแล้วครับเดินมาไม่ก่อครับแต่ตั้งเอก โก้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 
เออถ้าดีใจเนี่ยจะพลาตันก็ไม่พลาตันเออ
ประชาสัมพันธ์ไปด้วยครับนายห้าง
ว่า
เอกสุรพลครับเบเกอรี่อร่อยมากยิงประตูขึ้นนำให้ทางด้านลงมาสองประตูต่อหนึ่งครับ
เอาแล้ว
โก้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  โก้ ประตูต่อหนึ่งครับ
เอาแล้ว
โก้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 ครับ
เอาแล้ว
โก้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 
เยี่ยมเลยครับโอ้จังหวะนี้ครับกัปตันหวงครับ ช่วยให้ทางด้านโมไนเลสเนี่ยรอดพ้นจากการปาชัยในนัดนี้ครับ
โอ้โห
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาสะบัด